ตอนที่หกประชุมครั้งแรก เอ็นดูไม่ไหวเมื่อคนเป็นลูกน้องทำตัวราวผู้ร้ายปากแข็ง ปากบอกไม่เขินแต่ความแดงก่ำของใบหน้าขาวเนียนตอนท่อนล่างเหลือแต่แพนตี้ตัวจิ๋วก็เป็นหลักฐานฟ้องว่าเจ้าของดวงหน้าสวยกำลังโกหกคำโต อาการสาวน้อยเอียงอายไม่สบตาเอาแต่นิ่งเงียบไม่พูดคุยอะไรทั้งสิ้น กระทั่งเดินมาถึงหน้าห้องประชุมด้วยกันในตอนนี้ มันน่ารักดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้วยังตั้งป้อมใส่กันแท้ๆทั้งร้ายทั้งดื้อโต้แย้งเถียงกันทุกคำพูด แต่ตอนนี้เอาแต่ก้มหน้าก้มตารับคำทำตามทุกอย่าง จนทัชชาเองก็ไม่อยากจะเชื่อว่าสาวแซบที่เห็นเมื่อวานจะเป็นคนเดียวกันกับสาวน้อยในโอวาทตรงหน้าคนนี้ สินท่าง่ายไปไหม เธอยังไม่ทันได้ปราพยศเลย น้องด้า มานั่งตรงนี้ใกล้ๆพี่เร็วมา หนูนั่งตรงนี้ไม่ได้เหรอคะ ไม่ได้ค่ะ จำไว้ว่าเก้าอี้แต่ละตัวในห้องประชุมบอร์ดมันจะมีเจ้าของประจำ ที่ของพี่อยู่ตรงนี้ ด้าเป็นผู้ช่วยของพี่ก็ต้องมานั่งข้างกันตรงนี้ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยจนน่าใจหาย ดูแล้วเหมือนณดากำลังไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ เจ้านายสาวคนสวยจึงโอบบ่าลูบแผ่นหลังไปมาเพื่อให้กำลังใจทันที ที่ร่างบางทิ้งกายนั่งลงข้างกัน ตื่นเต้นเหรอคะ ประชุมครั้งแรกไม่ต้องเครียดนะพี่นั่งอยู่ข้างๆตรงนี้นี่แหละ หนูพยายามเรียนรู้จดบันทึกการประชุมตามที่พี่สอนไปเมื่อวานนี้นะคะ ค่ะ แน่ใจนะหัวด้าไม่เป็นอะไรจริงๆพี่ถามคำตอบคำหลบหน้าหลบตาพี่อีกด้วย มองหน้าพี่ทัชชี่หน่อยสิคะ ไหน ดูหน่อยสิเป็นอะไรหรือเปล่า มืออุ่นใช้ปลายนิ้วช้อนคางมนให้เงยขึ้น หวังสบตาคู่หวานว่ามีความกังวลหรือความผิดปกติอะไรหรือไม่ เมื่ออีกฝ่ายเอาแต่หลุบตาต่ำไม่ยอมมองหน้ากัน ความเขินอายปรากฏในแววตาหวานคนอายุมากกว่าจึงเข้าใจหลักใหญ่ใจความของอาการก้มหน้างุดของหล่อน เลยคล้านจะเซาสี เพราะหากยิ่งถามเยอะหล่อนก็จะไม่หายเคอะเขินสักที เลยตัดบท เรื่องที่คุณผู้ช่วยเอวบางอยากจะหลุดพ้น ด้วยการเปลี่ยนไปคุยเรื่องการเตรียมตัว เมื่อมองเห็นผู้บริหารหลายคนเริ่มเดินทางเข้ามาถึงในห้องประชุมและกำลังนั่งลง เอาล่ะค่ะ มีสมาธินะ เดี๋ยวพอท่านประธานมาถึงการประชุมก็จะเริ่มค่ะ อ้าว ท่านประธานมาพอดีเลยอะ ไม่รู้ว่าเธอคิดไปเองหรือเปล่า เมื่อมองไปที่ร่างสูงของผู้เป็นบอสใหญ่ ทัชชาก็เห็นเขากำลังมองมาที่ร่างบางที่นั่งข้างกันตาไม่กระพริบ ดวงตาสีเข้มคู่นั้นเจือแววรักใคร่ลึกซึ้ง ไม่ยอมละสายตา ทั้งยังยกยิ้มบางบนใบหน้าหล่อเหลา ให้ผู้ช่วยสาวของเธอ คิดดีไม่ได้เลยกับสิ่งที่แอบสังเกตเห็น ภาษากายมันฟ้องชัดว่า ชายหนุ่มมีความรู้สึกเกินกว่าความเป็นเจ้านายและลูกน้อง ณดาเป็นคนพิเศษของประธานหนุ่ม ความอ่อนโยนที่เจ้านายสาวขยันเสิร์ฟรัวๆด้วยความเอาใจใส่ หล่อนช่างไม่รู้เลยว่ามันกลับยิ่งทำให้เธอเสียอาการหนักกว่าเดิม ทั้งที่อุตส่าห์ไปนั่งไกลๆแล้วก็ยังเรียกให้มานั่งใกล้กัน แถมแสดงความห่วงใยโอบกอดลูบหลังรับขวัญ เพราะมโนไปเองว่าเธอตื่นเต้นที่ได้เข้าประชุมครั้งแรก มันใช่ซะที่ไหนล่ะ หนูเป็นอย่างนี้ก็เพราะพี่นั่นแหละ ที่ก้มหน้าก้มตาไม่กล้ามองมันก็เพราะ ยิ่งเห็นตาสีอ่อนของพี่ ใจหนูมันก็ยิ่งสั่น พอใจสั่น ก็พานให้แขนขาเกะกะไปหมด ไม่รู้จะวางไว้ตรงไหน ลามเลยไปถึงสมองที่ขาวโพลน เอาแต่ช็อตจิตหลุดไปดื้อๆใช่ว่าณดาจะไม่รู้ว่ากำลังมีอาการใจกระตุก เธอถึงได้ไม่อยากสบตาคู่นั้นที่เป็นต้นเหตุของอาการรวนไปทุกระบบประสาทของร่างกาย แต่คนใจดีที่ขี้ห่วงใยก็ take care ไม่แผ่ว ถึงขั้นประชิดกายเชยคางให้ยอมสบตากันจนได้ แต่ก่อนที่อาการของเธอจะลุกลามไปไกล ก็เป็นจังหวะดีที่ท่านประธานหนุ่มเข้ามาเสียก่อน และเขาก็คงเดาอาการกันออก ถึงได้ประสานตามาไม่หยุด ทั้งยังส่งยิ้มให้กำลังใจมาอีกด้วย การประชุมผ่านไปไม่กี่นาที แต่สำหรับสาวน้อยคนสวย กลับรู้สึกยาวนานราวชั่วกับชั่วกัน ความที่ฟังอะไรไม่รู้เรื่อง นำซ้ำเอกสารที่พยายามอ่านมาแล้วในรถมันก็ไม่เข้าหัวแม้แต่น้อย ข้อมูลต่างๆมันเลยตีรวนผสมปนเปในหัวจนยุ่งเหยิงไปหมด ไม่รู้จะทำอะไรนอกจากเอาแต่หายใจทิ้ง สมุดบันทึกที่วางตรงหน้าพนักงานคนใหม่จึงว่างเปล่าขาวสะอาด เพราะไม่รู้ว่าจะจดบันทึกอะไรเริ่มจากตรงไหน ระหว่างความอึนในหัวโหมกระหน่ำ จู่ๆก็มีสัมผัสร้อนวางทาบบนต้นขาของณดาบางเบา และถอนออก ทัชชาทำแบบนี้ทำไม ความงุนงงการกระทำของหัวหน้าสาว ทำให้พยายามมองหน้าของหล่อนว่าหล่อนต้องการอะไร ซึ่งอีกฝ่ายก็เรียบนิ่ง จดจ่อมองสไลด์ที่มีคนกำลังนำเสนอด้านหน้าห้องประชุม คนตัวเล็กจึงพยายามหันกลับมามีสมาธิกับเนื้อหาการประชุมต่อ แต่เป็นไปได้เพียงแค่ครู่เดียว เมื่อมืออุ่นมือเดิม วางทาบที่ต้นขาอีกครั้ง แต่คราวนี้กลับดึงสติของเธอให้หลุดลอยไปจากห้องประชุมตรงนี้อย่างสิ้นเชิง มือนุ่มนั้นวางไว้ไม่ละสัมผัสถอนออกอย่างคราวแรก แถมยังใช้ปลายนิ้วลูบไล้ไปมาไม่หยุด จะวูบเอา สัมผัสบางเบาทว่าหนักแน่นในความรู้สึกจนณดารู้สึกวูบวาบ เส้นประสาทขมึงเกลียว เมื่อความเสียวซ่านเริ่มแล่นปราด และส่งไปถึงท่อนล่างของกลางกาย จนขมิบแน่นไปหมด ความอุ่นซ่านของปลายนิ้วที่ส่งผ่านทะลุเนื้อผ้าของกระโปรง ยังเล่นงานกันต่อเนื่อง เมื่อหล่อนไหลปลายนิ้วเรียว วนไปมาไม่หยุด ความรู้สึกที่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่ทว่าเต็มไปด้วยความรู้สึกร้อนรุ่ม มันกำลังก่อตัวอย่างรวดเร็ว ท่วมท้นและรุนแรง แม้จะรู้ว่าไม่เหมาะสมกับสถานที่ ไม่เหมาะสมกับเวลาขณะนี้สักนิด แต่ความวาบหวามที่แล่นริ้วจากสัมผัสของหล่อน กลับเป็นสิ่งที่ณดาโปรดปราน ที่ร้ายยิ่งกว่านั้นคือ ไม่อยากให้หล่อนหยุด กายอ่อนแอนด้อยประสบการณ์ เริ่มเสียทรงจนออกอาการสั่นเทิมน้อยๆ ริมฝีปากบางถูกฟันขาวกัดแน่น เพื่อระงับอารมณ์กระสันที่ตีขึ้นสูง เพราะพี่เลขาแท้ๆ ที่ทำให้เธอตกที่นั่งลำบาก จะลุกออกไปกลางวงประชุมที่มีแต่ผู้อาวุโสก็ทำไม่ได้ ให้นั่งต่อก็ใจจะขาด นี่มันวันโลกาวินาศหรือไงเนี่ย ความผิดปกติของลูกน้องสาวที่ดูไม่มีสมาธิทำให้ทัชชาตัดสินใจสะกิดหน้าขาหล่อน เพื่อดึงให้อีกคนกลับมาตั้งใจฟังการประชุม มันชัดเจนว่าหญิงสาวใจลอยไปไหนต่อไหน เพราะไม่ได้จดบันทึกอะไรลงไปในสมุดเลย ที่แย่ยิ่งกว่านั้น หล่อนยังนั่งเกร็ง ถึงขั้นไหล่สะท้าน คนเป็นเจ้านายเลยตัดสินใจยอมเสียมารยาทในห้องประชุม ร่างสะโอดสะองของคุณเลขาคนสวยจึงเลื่อนเก้าอี้ที่ใกล้อยู่แล้วให้ใกล้ชิดขึ้นไปอีก จนแทบจะเกยกับผู้ช่วยสาว แล้วพาใบหน้าคมของตัวเองเลื่อนไปใกล้ใบหน้าหวานของหล่อน ก่อนจะกระซิบเบาๆข้างใบหูเล็ก น้องด้าคะ มีสมาธิตั้งใจหน่อยค่ะ อะไรพอจะจดบันทึกได้ก็จดๆไปก่อน เหมือนจะได้ผลเมื่อณดาหันกลับมามองหน้าทันที แต่อาการกระเด้งกายปุบปับของหล่อน ก็ทำให้เข่าที่อยู่ด้านใต้กระแทกกับโต๊ะประชุมเสียงดังสนั่น เรียกสายตาจากบอร์ดบริหารหลายคนให้หันมามองเป็นตาเดียว กลายเป็นจุดสนใจขึ้นมาดื้อๆรวมไปถึงประธานหนุ่ม ที่จ้องมองมาด้วยรอยยิ้มกริ่ม ไม่นึกตำหนิความซุ่มซ่ามของสาวน้อยสักนิด จะว่าไปแล้วทัชชาแอบสังเกตบอสหนุ่มของเธอมาครู่ใหญ่ เขาคอยชำเลืองมองมาที่คนข้างเธออยู่เนืองๆตั้งแต่เริ่มต้นการประชุม ความใส่ใจใช้สายตาระคนเอ็นดูพนักงานใหม่ มันมีแนวโน้มเป็นไปได้สูงว่าณดาจะเป็นเด็กนายตัวจริงเสียงจริง ที่อาจมีซัมติงกับเขานอกออฟฟิศ ความคิดรวบรัดเบ็ดเสร็จ จึงแล่นผ่านเข้ามาในหัวทันทีว่า เพื่อความปลอดภัยในหน้าที่การงาน เธอขออยู่แบบมีระยะห่าง ไม่ให้ความสนิทสนมกับสาวของคนเป็นนายน่าจะดีที่สุด